หมู่บ้าน คือสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติและคนเป็นผู้สร้างขึ้น ดังนั้น หมู่บ้านทุกหมู่บ้านจึงต้องมีผู้นำชุมชนที่มีความรู้ มีความสามารถในการบริหารจัดการชุมชน และเป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนกิจกรรมการพัฒนาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และการส่งเสริมความเข้มแข็งของหมู่บ้าน และผู้นำชุมชนต้องสร้างการมีส่วนร่วมที่สามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน ดังเช่นผู้นำชุมชน ตำบลพระแท่น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี
กรรมแรกเลยที่ชุมชนตำบลพระแท่นของเราที่ได้รับรางวัลที่ได้เห็นเป็นหน้าเป็นตาก็คือการจัดการขยะ จากการขยะเสร็จปุ๊บเราก็เราก็จะมาปรับปรุงเรื่องการ เป็นอยู่การลดลดรายลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในการปลูกผักสวนครัวกินเอง แล้วก็ ดูแลเรื่องป่าชุมชนเพราะว่าของเรามีทรัพยากรธรรมชาติก็คือวนอุทยานพระแท่นของเราซึ่งอาจจะเหลือน้อยและในจังหวัดกาญของเราเนี่ยแต่หนึ่งในนั้นคือตำบลพระแท่นของเราครับ เราก็เริ่มทำจาก กลุ่มผู้นำของเราก่อน เริ่มจากครอบครัวของเราก่อนแล้วก็ขยายแผ่ออกไปกว้างๆให้กับชุมชนของเรา ก็ได้รับผลเป็นอย่างดีนะครับตอบรับจากชุมชนของเราเป็นอย่างดีจากที่เราศึกษาดูงานกลับกลายมาเป็นเราเป็นแม่แบบให้คนที่ข้างนอกมาศึกษาดูงานของเรา อยู่ได้ครับเพราะว่าของเราไม่มีการหยุดนะครับการปลูกผักคีโฮก็ยังทำกันต่อเนื่องเพราะว่าเราไม่มีการหมดอยู่แล้วคีโฮ ทุกวันนี้แทบจะทุกหลังคาเรือนแล้วปลูกผักคีโฮสามารถอยู่ได้ครับ สองสาม เดือนอยู่ได้สบายแน่นอน สองสาม เดือนอยู่ได้สบายแน่นอนไม่มีปัญหาครับแน่นอน
เราจะเห็นได้ว่า หมู่บ้านจะเจริญก้าวหน้าได้ต้องเกิดจากคนในหมู่บ้าน ต้องมีความเข้มแข็งได้ด้วยตัวเอง ซึ่งการพัฒนาหมู่บ้านให้เข้มแข็ง จำเป็นต้องเริ่มต้นที่การพัฒนาคนให้รู้จักตัวเอง รู้ปัญหาของตนเอง และรู้สิทธิหน้าที่ที่ตนเองมี โดยเฉพาะผู้นำชุมชน คือกลไกที่สำคัญ เป็นพลังที่จะขับเคลื่อนหมู่บ้านและชุมชน ไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนตลอดไป
เพราะคุณทำ เราจึงตามไปดู